ອັນເຈົ້າຕອບກັບຊື່ເຮົາຫັ້ນນະ ແລ້ວເຮົາຖາມເຈົ້າວ່າ What's your name นี่เจ้าชื่อหยัง
โอ้จื้อข้อยน่ะยอม
อื เว้าใหม่ดูอีหล่ะ
เออมาต่อไป
แบบทักมา
กินข้าวกิน
What's your name?
ตอบแหน่แม้
เจ้าตอบมานี่ <laughs>
ข้อย ข้อยแม่บุญข้อย <laughs> เจ้าเด้
เจ้าก็ตอบว่า
ข้อยชื่อนวล
แบบอยากเป็นหมอนี่
โดย
สิเฮ็ดให้ได้เลย
โดย
ป๊า
เซ็งเอาล่ะวะเซ็งเอาได้บ่
สิแบบเอาความพยายามของตัวเองสู้
โดย
ให้มันได้
แต่ว่าก็อยากหนักอยู่เดะล่ะ ถ้าเราบ่มีเส้นมีสาย
อืม
แต่ว่าทางเจ้ามีอยู่บ่
ก็สู้สู้สู้เป็นกำลังใจให้น้อง
มีเส้นมีสายอยู่ล่ะว่า
ก็คันว่ามีเราผู้ทุกข์เขาก็บ่เหลียวเบิ่งเราดอก คันว่ามี
อ้าวคือว่าจั่งซั้น
นี่ทั้งปะเฒ่าไม่เฒ่านะ
มีแต่ว่าถ้าว่าเราทุกข์ลำบากเขาก็บ่ได้ว่าเอื้อยน้องดอก ถ้าว่าเรามีเขาก็เหลียวเบิ่งเรา
นับถือจั่งซี้บ่
โดย
ก็สวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลสายลุยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อสาวนวลมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวนวลก็เห็นบังเอิญเห็นทางลุงจ้อยกับลูกสาวเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ทางสาวนวลก็บ่เคยเห็นลูกสาวเพิ่นจักเทื่อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือว่าครั้งแรกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็สิเข้าไปโอบไปลมไปหลินำเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้อง ทางลูกสาวเพิ่นนี่ทางได้ยินข่าวทางแม่เพิ่นเล่าให้ฟังเนาะก็เป็นสาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้งามแล้วก็ผู้จบผู้ว่าเนี่ยเพิ่นยังร่ำยังเรียนอยู่เนาะโดยจั่งใดก็สิเข้าไปหาทางเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้เพิ่นก็กำลังมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหรือว่ามาดื้อมามากหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโอ้ แบบๆอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยสิมาดื้อสิ่งดื้อของหรือว่าอุปกรณ์ที่เพิ่นเคยพ่อแม่เพิ่นเคยอยู่เคยเช่าหั้นแหละเนาะอาจสิเสียหลายไม้ตอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยที่เพิ่นก็มาอ๋อเนาะพี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดหยังเด้นี่เนาะโอ้ไปลมนำเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องสบายดีล่ะ
โดย สบายดี
เออสบายดีทั้งลุงเด้อ
เออสวัสดี
โดยพากันเฮ็ดหยังเด้นี่เนาะ
โน่นมากอันนี้สวนเก่านี่ขอแบ่สิไปเฮ็ดทางลุ่มต่อนะ
ไปเฮ็ดหยังอันนี้น่ะ
อันนี้สิไปเฮ็ด
คอกไก่
ตั้งพื้นนักไผบ่ขอไก่เสียดไม้จะเฮ็ดโฮมสวน้
โอ
ทางน้องสะหัน
โดยเฮ็ดคอกอันเฮ็ดพื้นเฮ็ดหยังเนาะ
โดยขอแบ่ ขอแบ่ก็เสียดไม้ยังบ่แล้ว
อื มโดย
ขอแบ่เก่าแหละ
เออ
เลี้ยงแบ่ให้เพิ่นลุงโลด
ไผอันนี้ลูกสาว
โดย
เออโดยชื่อหยังล่ะนี่
ชื่อหม่อม
มอม
โดย
อายุจักปีแล้วนี่
16 ปี
โอ้16ปีโดยต้องมายืนพอเฮ็ดบ่เด้อว่าไหนๆมาช่วยกัน
มาช่วยเพิ่น
โอ้โดยโอ้ยเนาะ เข้าไปยือเรียนอยู่ไสแล้วล่ะนี่
เรียนอยู่หลัก 7
หลักเจ็ด
โดย
มหยังแหละเจ้าเรียน
ม. 5
มห้าบ่
โดย
โอ้กินอยู่นอนอยู่พุ่นบ่
อาศัยอยู่นำป้า
โอ้มีป้าเป็นอันน่ะเอื้อยของพ่อหรือว่า
เป็นเอื้อยของพ่อ
โอ้เออๆกินอยู่นำเพิ่นเนาะ
โดย
มื้อนี้คิดจั่งใดสามาหาพ่อนี่มามื้อนี้บ่หรือว่ามาหลายมื้อแล้ว
มามื้อวานนี้
โอ้มาเมื่อวานนี้มาเยี่ยมมายามเพิ่นบ่
โดย โดนโดนมาเทื่อหนึ่ง
มีหยังน้อมาฝากมาของต้อนของฝากของแม่
ก็ ผักหญ้า ของกิน ปลาอิหยังนี่แหละ
โอ้กับข้าวกับน้ำซื้อมาต้อนมาฝากพ่อกับแม่เนาะ
โดย
คือว่าสิไปเรียนฮอดไสแล้วล่ะนี่
ก็ยังบ่รู้ แต่ว่าอยากเรียนจบ ม. 7 แต่ว่าก็ส่งตัวเองเรียน
จบ โอ้สิหาเงินส่งตัวเองเรียนบ่โดยคุยกับอีหล่าก็จักนิดจักหน่อยพู้นเด้อล่ะไปทางพู้ปะคือว่าเสียงเพลงกวนแท้นี่คุยจักนิดจักหน่อยก่อนเนาะ
โดย
นั่งกินเขา
เออนั่งแล้วเดี๋ยวนั่งจับดีกว่าเผื่อสิแล้วนั่งสิก้นตะหมอบจับดีโลดเออเดี๋ยวพาให้เรานั่งดีๆกันเออนั่งตะหมอบลงจับดีอีหล่ะ
นั่งจะหมด เออ
เออมันจังน่าฮักอืมอ่ะหนึ่งสองสามบัดนี้พากันมานั่งอยู่นี่บัดนี้ <laughs> ใส่แม่เด้ซะ
โดย แม่อยู่เฮือนแหล้ว
โอ้อยู่เรือนโอ้อายุ16ปีเข้าโรงเรียนมห้า
โดย
โอ้เอาไปเข้าโรงเรียนนี่ไปพักอยู่นำไผล่ะ
อยู่นำป้า อาศัยอยู่นำเพิ่น
โอ้อาศัยอยู่นำป้าบัดอันมื้อเช้าแล้วเราตื่นมาแล้วไปโรงเรียนบัดนี้ค่ำมาแล้วมาเรือนเพิ่นบัดนี้บ่
โดย
โอ้ได้ยินแต่ทางพ่อเจ้าเว้าว่าทางเจ้านี่เข้าโรงเรียนมห้าผู้อ้ายมใดซะ
ม. 6
โอ้
ไผจะเป็นคนเลี้ยงดูแบบเบิ่งแยงชุกยู้ไปร่ำไปเรียน
ก็เพิ่นซุกยู้แต่ ม. 2 เพิ่นซุกยู้แต่ตอนนั้น แล้วก็จากนั้นก็ส่งตัวเองมาฮอด ม.
ไผชุกยู้ให้เจ้าป้าบ่
3 ก็เราเอง เพิ่นซุกยู้แต่จบ ม. 2 แล้วก็ ม.
ป้าบ่เป็นผู้ส่งโยเจ้าแต่แรก
3 โดย
เอื้อยอยู่เวียงเนาะ
โอ้เอื้อยอยู่เวียง
ปัจจุบันน่ะอยู่นำป้าเข้าโรงเรียนแล้วอยู่นำเพิ่นแบบนี้
โดย
ได้หาหยังได้หาอันค้าขายหยังได้เจ้าช่วยเจ้าเอง
แบบวันเสาร์วันอาทิตย์นี่ไปหาล้างถ้วยนำเขา
โอ้
อ๋อ
ไปล้างถ้วยล้างจานจั่งซี้บ่
ไปทุกมื้อบ่ล่ะ
ไป
ประมาณเสาร์อาทิตย์ไป มีเวลาว่าง
อ๋อ วันเสาร์วันอาทิตย์นี่ไปทุกเสาร์ทุกอาทิตย์เลย
โดย
เพิ่นจ้างแบบใดล่ะ
เออ
มื้อหนึ่งวัน 30
วัน30
โดย
มื้อละ30เนาะ
ล้างถ้วยวันละ30เพิ่นคือให้น้อยแท้ <laughs> โอ้บ้าน
ว่าจะมื้อ
เนาะ
เราเนาะ
วันหนึ่ง 50ก็ใครอยู่เนาะ
อาจารย์ตัวเอง
ไปล้างถ้วยให้อาจารย์
โอ้ล้างถ้วยให้อาจารย์
อาจารย์ผู้สอนผู้สอนเพิ่น
อยู่โรงเรียนบ่
อ๋อ
อยู่เรือนเพิ่น
อยู่เรือนเพิ่น
เพื่อนเพิ่น
อือๆๆๆ
ได้ของกินของอยากมาก็เอามากินไว้ปั่นไปโรงเรียนมื้อ้เช้า
อ๋อ โอ
อื
รถเพิ่นมาส่ง
โดยๆ
ม
อาจารย์เองนี่แหละ
เว้าแล้วก็เพิ่นเอาเงินให้ใช้แล้วก็เครื่องอยู่เครื่องกินเพิ่นก็ให้อีกโอ้เนาะก็ดีไปแบบหนึ่ง
โดย อาจารย์
แม่นๆๆๆ
อา
คนก็เป็น3-40คนก็ ผู้นี้แหละเพิ่นเอาไป
โดย
อ๋อ
อาจารย์ก็เพิ่น
แพง
สิ
โดยๆ
บ่
ว่าเพิ่นแพงนะว่าจั่งใช้ไปนำเนาะ
โอ้
อื
โอ้ๆโดยๆๆๆ
ก็มีสองคนนะไปบ่
มเพิ่น
อื
แม่นแต่ลูกข้อยผู้เดียว
ม
หมู่เพิ่นผู้หนึ่ง
อ๋อๆๆอ๋อ
เว้าง่ายก็เพิ่นมักคนเรียบๆแบบเนาะเรียบร้อย
คนมักคนเบานะสาเหตุหยังก็
ก้นเบา
อืม
อาจสิแม่นเนาะ
แม่นๆๆทางน้องเพิ่นนี่อาจสิบอกง่ายใช้ฟังก็แม่น
แม่นแล้ว
ทางครูอาจารย์เพิ่น
อืม
แบบเราเว้าง่ายแบบ เพิ่นก็สิมักเราไปนำเนาะเพิ่นก็สิมารักแพงเอ็นดูนี่ล่ะเพราะว่าทางน้องเพิ่
โดย
โดย
นเรียนเก่งบ่ได้เห็นว่าได้เรียนเก่ง
ถือว่าเป็น ลูกสาวหล้านี่แม่นบ่
แม่นแล้วผู้หลา
เออผู้ละ
ผู้หลาขึ้นฮอดแล้วไปทางใดได้เงินได้คำก็
อืม
เป็นเงินให้ลูก50บางเทื่อได้เป็น300,000ให้แสนหนึ่งเหลือให้กับลูกน้อยมาซื้อข้าวซื้อน้ำไปรับจ้างทั่วไปให้ลูกน้อยก็
เออเออๆๆ
นั่นแหละให้ลูก ให้แต่ผู้นี้ผู้อ้ายน่ะบ่เอา
อื
มันก็หากุมเองมันแบกเครื่องแบกของให้
ม
จักปีอะน่ะผู้อั่น
เขานี่แหละ ประมาณ17นี่แหละ18หรือ 17
17บ่โอ้เดินผู้นี้ปีหนึ่ง
ผู้ชายน่ะก็
8 ปี
อืม
แต่
18
อืม
เออ ถือว่าสามารถเลี้ยงตัวเองได้แล้ว
พวกเจ้านี้พ่อแม่นี่บ่ได้เคยเอาเงินเอาหยังให้มีแต่หารับจ้างเองบ่ล่ะ
โดนโดนก็แบบเพิ่นเอาให้ก็เอา โดนโดนก็ส่วนหลายก็มีเงินตัวเองแหน่
อ๋อ แบบเจ้ารับจ้างแบบวันพักวันหยังน่ะเราไปรับจ้าง
โดย คันปิดเทอมก็ไปรับจ้างอยู่นำเขาเลย เปิดเทอมแล้วก็จั่งมาจ่ายค่าเรียน
อ๋อ อ๋อ
อืมค่าเรียนนี่แพงอยู่บ่ล่ะ
200,000
อืมต่อปีบ่ล่ะต่อเทอมบ่
200,000
ต่อปี
ต่อปีโอ้ก็ใครอยู่ซั้นเนาะ
ต่อปีอ๋อก็ บ่แพงปานใดเนาะ
อา
แบบเวลามาเราก็มากินข้าวกินน้ำอยู่เรือนป้าแบบนี้บ่
โดย
นอนเรือนนอนชานเพิ่น
แม่น
ป้านี่ก็ถือว่าใจดีแหล้วเนาะ
กินนำเพิ่นเนาะ
บ่ล่ะ
โดย
เออข้าวน้ำซ้ำปลากินนำเพิ่น
โดยๆก็ถือว่าดีไดนี่เนาะ
อืม โดย โดย
ว่าเรียนเก่งแท้ใดว่าทางน้องเพิ่นนี่แม่นบ่ล่ะ
อืม
ก
คือว่า <chuckles>
็ บ่ปานใด ก็ส่ำ
ปานกลางๆบ่ลูก
โดย
ภาษาอังกฤษก็เป็นอยู่บ่ล่ะ
อ๋อ
ก็โตได้โตบ่ได้นี่แหละ
เออบ่เรา
อืมบ่ลองเว้าเบิ่งแหน่เนาะจักคำแหน่
<chuckles>
<laughs> เนาะ
ลองเว้าแบบทักทายสบายดีเบิ่งดู
ลอง แสดงความสามารถหั้นน่ะล่ะ
ทางแม่บุญนี่บ่รู้ใดมืดตึ๊บใดข้อยส่ำเข้า
แม่ <laughs> อ่ะทักทายสบายดีเอาภาษาทักทายสบายดีเอา
ถ้ำพู้
ถ้าว่าสบายดีก็ Hello
อืม
ถ้าว่าถาม ทักทายชื่อก็ What your name
อื
ถ้า
ม
โอ้
ตอบกลับ ถ้าตอบกลับคืนก็ My name is
อ๋อ
My name is นี่แปลว่า
อั่น เจ้าตอบกับชื่อเราหั้นนะ แล้วเราถามเจ้าว่า What's your name นี่เจ้าชื่อหยัง
อ๋อ้
โอ
เห็นบ่เจ้า
นี่แนวคนเรียน
อืมข้อยนี่มืดตึ๊บแล้วข้อยอ๋อ
<laughs> อันนั้นแล้วข้อยอยากถามเบิ่งหั้นนะว่าน้องเพิ่น โอ้ ถือว่าเก่งอยู่เดะเนาะ จื่อได้เนาะ
จื้อบ่เจ้าบัดนี้
บ่จื่อข้อยน่ะ ยอม
อ่าเว้าใหม่ดูอีหล่ะ
เออเว้าต่อไป
แบบทักมา
กินข้าวกิน
What's your name?
ตอบแหน่แม้
เจ้าตอบมานี่ <laughs>
ข้อย ข้อยแม่บุญข้อย <laughs> เจ้าเด้
เจ้าก็ตอบว่า
ข้อยชื่อนวล
My name is นวล
โอ
<chuckles> เอ้า โอ้ ต้องออ้กแบบนี้บ่
อาคือแม่บุญนี่เด้ซะ
เออเว้าภาษาเขา
อ้าว ยังออกชื่อคือเก่า
อะสมมุติ
เจ้าก็ตอบว่า ถ้าว่าเราถามเจ้าว่า
แปลพร้อมแหล้ว
โอ้
My name is เจ้าก็ตอบว่า บ่แม่นเนาะ เราถามเจ้า What's your name? เจ้าก็ตอบว่า My name is บุญ
อ๋อ
ต้องเอาชื่อเจ้าไปตัวท้าย
อ๋อเก่งๆๆ
โอ้ อันนี้มันเป็นภาษาอังกฤษประเทศหยังน้อบาดนี้
อ้าวเออๆอ้าวสาวนวลก็ภาษาอังกฤษเออ
อังกฤษฝรั่ง อังกฤษและฝรั่งกับฝรั่งเลย
อังกฤษชุดบ่
โอ
อังกฤษต่างหาก้
เราเว้า
ฝรั่งกับฝรั่งไหน
โอ้ ภาษาคนละภาษา
ฝรั่งนะมัน
อันนี้เป็น
นี่
คนละภาษา
ภาษาอังกฤษบ่ล่ะ
เอ
เห็นบ่เจ้ามาถามเจ้าของบ่รู้มาถาม
อภาษาอังกฤษนี่
น้อยก็บ่ฮู้
เออมืด
เออ
บ่แม่นคิดว่าภาษาอังกฤษนี่สามารถแบบใช้ได้เบิดหั้นนะ
ตึ๊บแล้วข้อย
เออ
ฝรั่ง
โดยๆ
เออ
คนละประเทศก็ใช้บ่ได้เนาะ
แบบสมมุติว่าอันนี้คือแบบคือว่าไอ้มาพ้อกันนี่เจ้ากินข้าวแล้วบ่นี่เด้เป็นได้ล่ะ
กินข้าวก็บ่จื่อปานใดตอนนี้นะ
น้องก็บ่ค่อยจื่อเออเพิ่นสิจำได้แต่ตัวง่ายๆ
เออถือว่าส่วนหลายนี่เรียนภาษาลาวหลายกว่าภาษาอังกฤษแม่นบ่
แม่น
โอ้
กินน้ำเด้เว้า
กินน้ำก็ water
อ๋อเด้อ
น้องเพิ่นก็สิ
เออๆ
ก็ยังดีกว่าบ่เรียนเดะสาวนวลเอ้ย่
แม นแม่นๆ
คือเรานี่แหล้วบ่เรียนเลาทักมาก็มืดตึ๊บแล้วข้อย
บ่จักหยัง <chuckles>
นั่งลงเด้ก็
อื
ว่าได้นั่งลง
ม
Sit down.
เออ
เอาก็ได้ซะเพิ่นบอกให้นั่งลงนั่งก่อนเด้อ
Sit down นั่งลง
<laughs>
โอ
น่ะ
โอ้้ นั่งลง
เออ
โดย ๆ
ก็ดีใจนำน้องเพิ่นเนาะที่ว่าเพิ่น
เบาลีถามว่านี่จะเขินข้อยเลยเว้าต่างลูก
บ่
รู้แหละ
เออ
อ๋อเจ้าก็พอเป็นอยู่บ่ลุงเตี้ย
คือ บ่ได้เป็นบ่ได้ฮู้บ่เล่าลูกแล้วก็สอนพ่อเลยเป็นหมดเว้าได้แปลได้พ่อ103ปี
อ๋อ โอ
แต่ข้าวฝรั่ง
้อ้อๆๆๆ
คือ
ถือว่าพ่อเจ้าเป็นคนลาวแต่ว่าเรียนภาษาอังกฤษเก่งซี้บ่
ฝรั่งฝรั่งพ่อนั่นเราเสียแล้วฝรั่งเลยขี่ยนต์กับฝรั่งเลย
ก็โตฝรั่งเลย โอ้เพราะหน้าตาอั่นลุงเลาคือคล้ายๆฝรั่งเนาะ
ใช้ของก็ของฝรั่งหมดจบเสียมผ้าเออ ฝรั่งหมด พ่อ
อื
เป็นได้เว้าได้
อ๋อ
ม
ถ้ายังจมอยู่กับมื้อนี่ว่าโอ๊ยฝรั่งขี่ยนต์มานำกันแต่เวียงจันทน์ตายบ่รู้ยังเด้พาไปซื้อไก่หมดมือเท่าคำให้เงินหยาดหนึ่งฝรั่ง3คน
อืม
โอๆๆ
พ่อค้นน้อยจ้อยค่อยๆเว้าได้แปลได้
อืม
หากเราเสียแล้ว103ปีอายุเพิ่น
อ๋อ 103 ปีอายุยืนขนาดเนาะ
เสียหว่างปีใหม่ปีกาย
อื
อะสิถามเบิ่งทางอีหล่าเพิ่
ม
ตายครับ
นความตั้งใจสิร่ำสิเรียนนี่สิเรียนฮอดไสล่ะ
ถ้าว่ามีเงินเรียนต่อก็สิเรียนต่อ ถ้าว่าบ่มีเงินก็ต้องแสวงหาให้ตัวเองให้มันได้
เดะ
ถือโอ
สิให้มันจบฮอดไสสิให้จบฮอดไสล่ะความแสวงหาของเจ้า
้แนวใดก็ให้จบ
อย่างน้อยก็จบ ม.7 ก็ว่า ถ้ามีทุนก็สิเรียนต่อ
เรียนวิชาชีพบ่
อ๋อ
โดย
เรียนหยังล่ะความคิดอยากเรียนหยัง
สิเรียนต่อเกี่ยวกับหมอ
อ๋ออยากเป็นหม้อ
โอ อยากฝ่ายหมออยากเรียนแบบฝ่ายหมอ
โดย
อ๋อถ้าว่าจบม.7แล้วก็สิเข้าไปแบบคือว่าเรียนฝ่ายเป็นแพทย์เป็นหมอ
โดย
อ๋อเพื่อรักษาค้นไข้
โอ ถือว่าเพิ่นมักฝ่ายนี้เนาะ
อืมบ่ย้านเข็มบ่
บ่
อืม ฮอดขั้นใดทีนี้เรา
อืม อันก็ฮอดขั้น
ขั้นม.
ขั้นหมอบ่อีหล่ะ
หมอเรียน
โอ้
โดย
หมอ
อยากเป็นหมอเป็นจั่งใดคือว่าอยากเป็นหมอ
อืม
ความตั้งใจ
มัก ช่วยเหลือคนอื่น
อ๋อ เพื่อความเจ็บเป็นเอ็นอุ่น
โดย
อื
โอ้ดีเด้อซะเนาะถ้าว่าอยู่นี่ก็พอได้
ม อือๆๆๆ
โอ้ก็ทางน้องเพิ่นก็สิอยู่ประจำการอยู่พู้นแหล้วเนาะถ้าว่าเรียนจบก็ได้
อืม แต่ตอนนี้น่ะยังบ่ได้มีไผส่งเสียเรียนมีแต่เงินตัวเอง
แม่น
หาเอง
โดย สนับสนุนตัวเอง
โอ
สนับสนุนตัวเองถือว่ามีกำลังใจสู้แม่นๆ
้ถือว่าสุดยอดสาวนวล ถือว่าสุดยอด
อื
เนาะ
ม
ภูมิใจเดะเด็กน้อยอยากเรียนถึงสิบ่มีก็ยัง ตั้งใจเรียนหั้นนะ
บืน บืนสู้
พ่อแม่บ่มีอีหล่าก็ยังแบบ รู้จักอยาก
อืม
เฮ็ดอยากเรียนด้วยความรู้ของตัวเอง สิบืนไปจนหาเองจนให้จบม.7
โดย
อ๋อบัดเรื่องนั้นบัดโตที่ว่าเรียนต่อนั้นค่อยว่ากันอีกเทื่อหนึ่ง
แม่น
จั่งใดก็บ่มีเงินก็สิบืนจนฮอดม.7
อืม
โดย
ป๊าความพยายามสาวนวล
อยากเรียนว่าซั่นง่ายซะ ข้อยคนหนึ่งได้มักเรียนนี่ แต่เอื้อยก็บ่สำเร็จ ครอบหยัง
บืนไปเรียนได้แหมซะ
ครอบเราบ่มีเงินมีคำแหน่
น้องเพิ่นบ่มีแต่น้องมีความสามารถแบบ
อืม
คือเพิ่นเว้านี่แหละ
แต่แต่กี้มันบ่คือแบบนี้เด้
โดย
รุ่นแต่กี้เนาะมันก็ยากหั้นนะ
อืม
บ่รู้ความคิดปัญญา อา
คือน้องเพิ่นเห็นบ่เพิ่นตั้งใจความตั้งใจของเพิ่นนี่
อืม
สิเรียนสิหาเงินส่งตัวเองเรียนจนให้มันจบม.7
อืม ก็คิดอยู่เนาะเราก็ได้ยินทางพ่อทางแม่เว้านี่ก็ว่าทางน้องเพิ่นเรียนแต่ว่าคิดว่าเอ๊ลุงเลาไปหาเงินหยังไปเลี้ยงอันน่ะส่งเสริมลูกเรียนหั้นนะแต่ว่ารู้ความจริงแล้วว่าทางน้องเพิ่นส่งเรียนเอง
น้องหาเอง เราก็เคยมาหาลุงอยู่เพิ่นก็เล่าให้ฟังอยู่แต่ว่าบ่เคยเห็นน้องจักเทื่อนะ
อืม แม่นๆๆๆ อืม
ไปรับหน้ารับจ้างอยู่บ้านเจ้าก็เกี่ยวข้าวก็
มาให้ลูก
ลูกบ่ลูกก็บ่เอานะเอาไว้ซื้อข้าวซื้อน้ำซะ
โอ้บ่เอาแรงพ่อแรงแม่อื
บ่เอานะ
ม
แบบอีตนพ่อแม่เนาะล่ะเนาะ
ลูกเอาบ่เงินนี่ขี่รถจักรมาเอาเด้อยืมก็
โดย
แบบอีตนพ่อแม่ก็แม่น
บ่เอา ไว้ใช้ซะทั้งอ้ายทั้งน้องนั่นบ่เอา
เออๆๆ
สวัสดิ์ก็ไปซื้อข้าวซื้อน้ำมากิน
อืม
บ่เอา
ถือว่าความตั้งใจของน้องนะ
ก็ดีลูกอันเต้าคิดได้เนาะ
ตั้งมกตั้งใจ
สามารถคิดได้แบบ
ร่ำเรียนเนาะ
อืม
ให้ความฝันของตัวเองเป็นจริงว่าซั้นซะเว้าง่ายง่ายอยากเป็นแพทย์เป็นหมอนี่แหละเนาะ
แม่น ก็อายุน้องเพิ่นก็ยังน้อยอยู่เนาะ16 ปี
แม่น 16ปี
ถ้าว่าเรียนจบนี่ก็อาจสิประมาณ25หรือ26เนาะ
เรียนม
อาจสิจบ แพทย์จบหมอหั้นนะสมมุติได้เรียน
โดย แต่ว่า คันบ่ฮอดจั่งใดก็สิให้มันฮอด
อืม
สิให้ฮอดไสให้ฮอดเป็นแพทย์เป็นหมอหรือว่าฮอดม.7
ม.7 แล้วก็ต่อว่า เราต้องมีความสามารถ บ่มีเราก็ต้องแสวงให้ตัวเองให้ได้
แบบอยากเป็นหมอนี่
โดย
สิเฮ็ดให้ได้เลย
โดย
ป๊า
เซ็งเอาล่ะวะเซ็งเอาได้บัด
สิแบบเอาความพยายามของตัวเองสู้
โดย
ให้มันได้
แต่ว่าก็อยากหนักอยู่เดะล่ะ ถ้าเราบ่มีเส้นมีสาย
อืม
แต่ว่าทางเจ้ามีอยู่บ่
ก็สู้สู้สู้เป็นกำลังใจให้น้อง
มีเส้นมีสายอยู่ล่ะว่า
ก็คันว่ามีเราผู้ทุกข์เขาก็บ่เหลียวเบิ่งเราดอก คันว่ามี
อ้าวคือว่าจั่งซั้น
มีทั้งพ่อเฒ่าแม่เฒ่านะ
มีแต่ว่าถ้าว่าเราทุกข์ลำบากเขาก็บ่ได้ว่าเอื้อยน้องดอก ถ้าว่าเรามีเขาก็เหลียวเบิ่งเรา
นับถือจั่งซี้บ่
โดย
อืม
อย่ามันเราเฮ็ดเอา
เจ้าบัดคิดแบบนั้น
เราเฮ็ดของเราเองมันจั่งภูมิใจ
โดย
โดย แต่ว่ามันก็บ่เหนือความพยายามเรา
อืมถือว่าความคิดสุดยอดความคิดของน้องนี่เพิ่นอยากให้สำเร็จอะนะ
อืมเก่งๆๆๆ โดยโดย
ภูมิใจบ่ลุง
อืม
ภูมิใจบ่ความคิดของลูกเป็นความคิดที่ดี
แม่นแล้วบ่มีเงินก็ไปโรงเรียนลูกบ่มีจักกีบก็
โอ้
อ๋อ
ไปเด้
อ๋อ
พากันย่างส่งไอ้น้อง
ถือว่าอยากเรียนขนาดเนาะตั้งใจขนาด
บ่มีเงินบ่ได้เคยว่า
โดย
อื
แม่ขอแหน่เงิน
ม
พ่อแม่ไปขายสาลีขายข้าวผัดข้าวต้มขนมรับจ้าง
อืม
ยังบ่ได้ขายเด้อเขาก็ไปของเขา
อืม
โอ
เลี้ยงลูก้ไปรับจ้างอยู่ปากซันแหน่อยู่เวียงแหน่ก็ใหญ่มันก็
อืม
พากันมาอยู่สวรรค์บัดนี้เมื่อยเช่าเรือนอยู่
โอ้ อันนี้นี่ ถือว่าน้องนี่มื้ออื่นนี่คือเข้าโรงเรียนบ่ล่ะ
โดย
อ๋อ ไปเข้าอยู่ของเก่านี้เข้าอยู่ไสโรงเรียนเจ้า
โรงเรียน มศ. อุดมวิไลนี่
มศมคมศ
มศ. อุดมวิไลหลัก
โอ
7
้ เพิ่นเข้าโรงเรียนผู้อ้ายก็เข้านำกันบ่ห้องเดียวกันอ๋อ
โดย แต่ว่าอยู่คนละชั้น มันเป็นคนละตึก
อืมบัดซุมเจ้าอั่นเที่ยวไปเรียนนี่จากบ่อนเรียนกับเรือนป้านี่ใกล้กันอยู่บ่ล่ะ
ก็ใกล้อยู่ ย่างประมาณ 10 นาทีหรือ 15นี่แหละ
อ๋อย่างเอาบ่อ๋
โดย <laughs> ย่างไป
อื ม เจ้าบ่ได้มีรถบ่
ออ๋อๆอ๋อ
บ่ม
อื
ี
แบบย่างมาแต่เรือนป้ามาฮอดโรงเรียน
ม
โดย
เลิกแล้วก็ย่างกลับ ผู้อ้ายเดะซั้นล่ะ
โดย ย่างไปนำกันนี่แหละ
โอ
อ๋อบัดมาหาพ่อสิได้สะลูก
้
เอารถป้ามาส่ง
อ๋อขี่รถป้ามา
โดยยืมรถเพิ่น
เวลาไป อืมๆไปโรงเรียนพากันย่างไป
โดย
อ๋อบัดเลิกแล้วก็ย่างกลับ
แม่น
ก็ดีเท่าว่าบ่ไกลปานใดเนาะ
ก็ดีว่ามีป้าเนาะ พอได้พึ่งพา
โดย
ป้านี่เพิ่นบ่มีลูกบ่มีหลานบ่มีลูกบ่มีเต้าบ่
อาศัย
เพิ่นบ่มีลูกเพิ่นเป็นนายค้รู
โอ
อื
เอ้ยจั่ง
ม
มีผัวผัวก็บ่มี
พอแล้ว
ผัวก็บ่มี
อืม
โดย
แบบเพิ่นบ่ได้แต่งงานเลยบ่ป้า
บ่ได้
บ่
โอ
แต่ว่าเพิ่นก็ฐานะเพิ่น้ดีอยู่บ่ เพิ่นก็มีอยู่ล่ะว่า ฐานะเพิ่นหั้นน่ะ
ก็ พอมีพอใช้เลาเองนั่นแหละ
เพิ่นก็มีพอใช้ในครอบครัวของเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นคนโสดเว้าง่ายๆแหละ
โดยโดย
บ่มีลูกบ่มีครอบครัวแล้วก็เลยเอาหลานไปอยู่นำ
อื
แบบนี้แม่นบ่
ม
ให้หลานไปอยู่อาศัยพอได้ให้ลูกให้หลานเรียนแบบนี้แม่นบ่ล่ะ
โดยโดย
โดย
โอ้ ถือว่าเพิ่นก็ดีเดะ
แม่นแม่น
ผู้ลางคนนี่หลานอยู่หากเพิ่นก็บ่ให้ไปเดะ ถือว่าเพิ่นก็ดีเนาะ
โดย
เราก็ช่วยเวียกช่วยงานเพิ่นเนาะล่ะเนาะ
แม่น เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังหั้นแหละในเรือน
อืม ช่วยเพิ่นเนาะเฮ็ดเวียกบ้านการเมืองถูเรือนถูซานเนาะ
โดย
อืม เคยอยู่บ่ซักผ้าซักแพรให้เพิ่นก็ได้
เคย
อ๋อแต่เพิ่นมีเครื่องบ่หรือเราซักมือนี่บ่ล่ะ
ซักมือ
อ๋อ ก็เคยซักให้เพิ่นอยู่เนาะก็เราอยู่นำเพิ่นก็คือเพิ่นก็คือพ่อคือแม่เรานี่แหละเนาะ
โดย โดย
ไปอยู่นำเรือนนำเพิ่นนี่หลายปีแล้วบ่
ก็มาอยู่แต่ ม.2
อ๋อ
อ๋อก็แสดงว่า 3ปีเนาะ
มสอง
โดย เพราะว่าอยู่บ้าน ทางบ้านบ่ค่อยเรียนหั้นนะ แล้วก็ละ เพิ่นบอกให้มาอยู่ในนี้ว่า
อื
เขาสอน บางมื้อก็เรียน
ม
บางมื้อก็บ่ได้เรียนอยู่บ้าน
โอ้โดยๆๆๆ อืม อ๋อจ้ะบ่เคยมาสัมภาษณ์น้องเพิ่นจักเทื่อ
แม่นแม่น
มื้อนี้ก็ครั้งแรกเนาะ
ครั้งแรกที่ได้เห็น <chuckles>
อ่ะทางแม่บุญก็บ่มีหยังแม่บุญสิให้เงินเจ้าไป โรงเรียนมื้ออื่นเนาะเอาล่ะอะ
โดย ขอบใจ
สนับสนุนคนอยากเรียนเนาะเราก็ถ้ามีน้อยก็สิให้น้อยเนาะจั่งใดก็ตั้งใจเรียนเด้อล่ะเด้อให้ความฝันเจ้าเป็นจริงเนาะให้เจ้าได้เป็นแพทย์เป็นหมอเพื่อแม่บุญบ่สบายพอได้แวะมาหา
โดย
จ้ะขอบใจ
<laughs> โดย
โดย
ขอบใจสาวโน
ขอให้ความตั้งใจเป็นจริงเด้อ
โดยโดย
โดย
ทาง
ข้อยก็บ่มีหยังหลายแล้วข้อยก็สิเอา
ขอบใจ
โดย
ข้าวต้มขนมได้มาให้น้องนี่
โดยมันหยังก็ได้เนาะ
บ่เป็นหยัง
พอได้อันนั้นเด้อพอได้กิน
เป็นหยังก็ได้
อืม
ม้างอันคอกเนาะ
บ่เป็นหยังขอบใจสาว
โดยกินข้าวเที่ยงได้บ่
น้ำมกน้ำใจ
กินแล้วกินข้าวกับ ป่นกบ
โอ้
ลูกสาวเลยเฮ็ดให้
โอ
มากะ
เฮ็ด
ตั้กน้ำเฮ็ดกินป่นปูป่นปลาหุงข้าวให้แม่พ่อแม่กิน
อ๋อ
ข้าวหุงข้อยกินข้าวเหนียวแต่งแล้วแล้วก็
โดย
โอ้
กินข้าวเด้อพ่อแม่เอ้ย
โอ
เออๆ
ลูกแต่งให้ได้
้
ๆอืม
กินเช้านี่บ่
มาอยู่นำพ่อนี่ได้จักมื้อแล้วนี่
หาก็สองมื้อ
มาวานนี้
มานอนอยู่พี้เลยบ่
โดย
โดย
อ๋อ
เมื่อแล้วมื้อแลงนี่ก็
มื้อแลงเมือปะพ่ออีกแล้วเนาะ
โอ
คิดฮอดแห้ล้ว <laughs> โอ๊ยเนาะ
<chuckles> ฮอดลูกสาวผู้ด่าเด้เนาะ อา
ลูกสาวเป็นตารัก
มาไปทางไหนกันมาละวันค่อยโทรหาเขาเลย
โดยเอาขนมมาให้น้องก่อน
สิเรียนต่อหรือสิออก ทางนี้ก็ตัดสินใจว่า เอ้อ ออกไปหยังวะ เออ ลองหาเงินเบิ่งว่ะ
<laughs>
ลองส่งตัวเองเบิ่ง
เออ
ก็หามา ไปดำนาเกี่ยวข้าวนำเขาได้เท่าใดก็มาจ่ายค่าเรียน
โอ้
ไปเฮ็ดหมดได้ลูก
ถือว่าสุดยอดสุดยอด
ดำนาวันหนึ่ง 30 ตะกี้เนาะ
ความคิดที่ดีความคิดที่ดีเด้อเจ้าเด้อ
ดำนาวันหนึ่ง30ได้สาวโน่นนะตะกี้อยู่บ้าน
อื ม
อนาคตของน้องนี่
โดย
แม่นพาเฮ็ดหมดแหละลูก
ยาวไกลต่อไปมื้อหน้า
อืม
ตัดหญ้ากกปิกก็ไปตัดเสียหญ้ามันต้นก็ไปเงินก็ลูกเก็บไว้พ่อแม่บ่ได้เอานำ
อันนี้จะว่าคนอยากเรียน
แม่นแม่น
อืม
แล้วก็ไปบุญไปศีลพ่อแม่ให้เท่าใดก็เอาเท่านั้น5,000
สนับสนุนอะ
อืม
10,000แล้วก็แล้ว
เจ้าก็เป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ก็แวะมาเล่นนำพ่อแหน่เผื่อว่าเรามาพอได้
โดย แวะมาเยี่ยม ยามเรื่อยแหน่เนาะ
แวะเข้ามาเล่นนำ
แม่นแม่น
โดย
มายามใดก็
บ่ได้อันกินอันอยากเขาก็มาส่งให้แล่นมาส่งให้ได้
เออ
อ้ายน่ะ5 นาที10นาทีเมื่อก่อนเด้อ
อืม
อ๋อ
บ่มีผู้อยู่เรือน
แม่นเพราะว่ามื้อเช้าเพิ่นก็ไปเรียนเที่ยงก็เมือกินข้าวแล้วก็เตรียมไป
โดยโดย
แม่นแหละ
ตอนแลงอีกเนาะล่ะ
โดย
เออบัดเลิกเพิ่นก็4-5โมงแหละเนาะ
อืม
โดย
เราก็อยู่เรือนทั้งกำนำป้าเพิ่นบ่แม่นว่าเลิกสิแล่นมานำพ่อป้าสิว่าอ้าวเที่ยวไป
โดย
<laughs>
นำพ่อเลยเลยแหละ
ต้องบอกเพิ่นเนาะไปไสมาไสก็บอกเพิ่นคือว่าแหละ
<chuckles> แม่นเราสิไปไสมาไสก็ให้บอกป้าเนาะ
อืม เราก็อาศัยอยู่นำเพิ่นเวลาไปนี่ไปหั้นเราก็
แม่นแล้ว
โดยๆ
ต้องบอกเพิ่นหั้นนะ
โดย
โดย
เพิ่นก็คิดทางลบบวกคือกันเดะเนาะแบบว่าเออไปไสเดะจั่งซี้จั่งซั้นหั้นนะ
โดยๆ
โดย
อา
แรกแรกหมู่ก็ว่าชวนออกเนาะ แล้วตัวเองก็ว่าบ่ออกนะว่า ออกไปก็
โอ้
มันแต่น้อยแบบเราบ่รู้ว่าออกไปเราสิ
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดหยังหั้นนะ
เออ
แล้วก็เลยตัดสินใจแหละเรียนต่อ
เรียนอย่างเดียว
เป็นจั่งใดแบบบ่มีเงินก็สิเรียนนะว่าตัวเองว่า
อื ม
ปิดเทอมปีกายนี่ก็พักเดือนเก้าก็ไปรับจ้างนำเอื้อยอยู่เวียงพู้นได้เงิน4ล้าน 6ก็ซื้อเครื่องเรียนเองปึ้มสอบอีก
เออ เออๆๆโดย
เฉพาะเงินเดือนนะ พักแล้วก็จ้างค่ารถมาเอื้อยเอาให้
เอ
ปิดเทอมนี่ก็คือว่า
ค่ารถ
อ
หารายได้เลยบ่ล่ะ
สิหาอยู่สวรรค์บัดนี้มันไกลกลับไปกลับ
โดยหามาก็
อ๋
มาหมด400,000 สาว
มา
อ
นวลเอ้ย
จ่ายค่าเรียน
โดย
ค่ารถแพง
นี่แล้วก็
ๆๆมันก็หนัก
แล้วเดียวนี่
ค่านั้นค่านี้ก็
เนาะเพื่อเรา
แม่นแล้ว
ได้ซื้อเสื้อผ้าอาภรณ์เราใช้นี่แหละเนาะ
เที่ยวไปเที่ยวมาคือว่าแหละ
โดย
ล่ะเนาะ
เสื้อผ้ามันก็แพงตัวหนึ่ง150,000นี่เสื้อแขนยาวนักเรียน
แม่นแม่นเสื้อผ้ามันก็แพง
โดยโดยแม่น
เกิบอีกบัดนี้คู่หนึ่งเท่านั้นเกิบขาวสองคู่เด้อเพิ่นให้
แม่น
โตละแสนแสนปลายแล้วคือคุมื้อนี้
ใส่เปลี่ยน แม่นแล้ว
คันซ่าพอคือสิได้ออกแต่ดนแน่เนาะล่ะเนาะ
แม่น
แม่
โอ้ยลูกน้อยย่างตะกี้ไป
<laughs>
เอ
โรงเรียนส่
โดย
้ยโดยๆเนาะ
งค่าละส่งเสียน้ำหม้อ
เออโดยๆ
ให้สมความตั้งอกตั้งใจเนาะ
อะอีหล่าอะขนมข้าวต้มไว้กินเด้อ
ขอบใจลูกเนาะคน
โดยขอบใจ
โดย
นะ
อะจั่งใดทางเรา
เราก็ มีแต่สิขอตัวอำลาพาจากแล้วบัดนี้
โดยสิได้อำลาพาจากเด้อเด้ออีหล่าเด้
ขอบใจลูก
อโดยมีโอกาสสิมาหาใหม่
ให้โชคให้หมานสาวบุญมาสาวนวลก็ให้เข้มแข็งให้
โด ย
ลูกค้าหลายๆเด้อให้ซื้อได้ขายหมานนั่นแหละมีหยังก็
นะทางอีหล่าก็ตั้งใจเรียนเด้อลูกเด้อเป็น
สู้ๆต่อไป
โดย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 
กำลังใจให้เนาะ ให้สมหวังในสิ่งที่ความตั้งใจให้ความฝันเป็นจริงเนาะ
แม่น
โดย
อะ
แม่นขอให้
สู้ๆเราก็สิ
สำเร็จนั่นแหละความสำเร็จนั่นแหละมุ่งมั่นตั้งใจเนาะ
อำลาพาจากเด้อล่ะเด้อสำบายดีเด้อ
อะจั่งใดก็กลับก่อนอีหล่าเอ้ยโดยสบายดี โดยพ่อแม่พี่น้องก็โอเคประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางเราก็ได้โอ้ได้ลมนำลุงเตี้ยแล้วก็ลูกสาวเพิ่นพ่อแม่พี่น้องก็บ่เคยเห็นเพิ่นจักเทื่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคือว่าครั้งแรกเนาะเพิ่นก็ผู้จบผู้งามหน้าตาดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มื้อนี้ก็ได้มาพบมาพ้อเพิ่นระหว่างทางพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยก็เพิ่นก็สิมาม้างหรือว่ามาคอกไก่คอกแบ้เพิ่นนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เสียรายไม้ตอกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยอะก็สำหรับคลิปนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางสาวนวลนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเพื่อมีกำลังใจสู่ต่อการสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วพ่อแม่พี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดี